สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่น Winning Eleven Pro Evolution Soccer สองพันเจ็ด ต่อนะครับ ซึ่งระบบควบคุมผู้เล่นเราเป็นระบบ fix นะครับ ส่วนการแข่งขันเราอยู่ในโหมด Serie A ซีซั่นที่สองนะครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลอิตาเลียนครับครับ รอบสามครับ รอบสามเลกที่สองนะครับ เลกแรกเราเสมอกับโรม่ามาศูนย์ศูนย์ครับ เลกนี้ขอให้เราชนะ หนึ่งศูนย์ หรือเสมอ หนึ่งหนึ่ง เราก็จะเข้ารอบนะครับ อย่าแพ้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปจดจัดตัวผู้เล่นก่อนนะครับ โรม่าโดนี่ผู้รักษาประตูเบอร์สามสอง ชีวูเบอร์สิบสาม แพนแควนคุซี่เบอร์สอง เดลอสซี่เบอร์สิบหกนะครับ แมนชินี่ ตอตติ บูคินิกนะครับ มาใน สี่ห้าหนึ่ง นะครับ อินเตอร์เราก็จะต้องมาใน สี่สี่สอง ครับ เดี๋ยวเอาอาร์เดโนลงก่อน ปิโก้ เซซ่า คอมปิโซ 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 วิเอล่า กอตโซ เราเอาชุดนี้แล้วครับ ไปลองดูครับว่าจะสู้ได้ไหม ฟรีคิก ครับ โรม่าเจ้าบ้านจะอยู่ในชุดเลือดหมูขาวนะครับ อินเตอร์ทีมเยือนอยู่ในชุดน้ำเงินดำครับ เดี๋ยวเรามาเซตตัวอีกทีครับ อ่าโรม่าเปลี่ยนผู้รักษาประตูเป็นมือหนึ่งครับ คุดคิกครับ เฟอร์ล่า ชีวู คัสเซติครับ โทเลโต้ครับ โอ้ พี่ดอมมาด้วยครับเบอร์ยี่สิบสองครับ เดลอสซี่เบอร์สิบหก อาควินลานี่เบอร์แปดครับ แมนชินี่ มันชินี่เบอร์สามสิบตอตติเบอร์สิบนะครับ มอนเตล่าเบอร์เก้าเราคงใช้ชุดนี้แหละครับ เริ่มเกมครับ โร ม่าบุกจากซ้ายไปขวาครับ
The ball goes up as we kick off. A great game expected here, and plenty of goals, we hope.
เตอร์
You never know quite what is going to happen in this game.
โอ้โห ว่าไงครับ อ่า ตัดได้ไหม โอ้โห
Still have it in a good position here.
ตัดได้ไหมครับ
Escape the danger at the cost of a throw-in.
ต้องลงมาช่วยกันก่อนครับ
He could swing it in here.
ประตูแล้วหวัง ว่า
They look unbeatable. Impressive defending.
โอ้โอ้เอา
And he was there.
โอ้ยล้ำหน้า เปล่า
Magnificent goal.
อ้าวประ
Oh no, the flag's up. So that goal won't count.
ประท้วง ว่าไม่ล้ำหน้าแต่ก็ยิงไม่เข้าจะประท้วงทำไมครับ
The offside flag was a bit late.
เนี่ย
There was some hesitation from the referee. Assistant, definitely.
ครับ
Cambiasso. Vieira.
เวลามาครับ โอ้โหโดนเบียดไปเฉยเลยครับ
Possession lost there. And Montella.
โรม่ามาแล้วครับ
Aquilani.
โอ้ยโยนโจมตีเราด้านนี้
Hits it well.
โอ้โห
Not a bad shot, but it's over. Well, they've had several attacks already, Trevor.
โรม่าบุกเต็มพิกัดเลย ครับ
Yes, this is all the makings of a classic game.
And Samuel. Here's Cambiasso.
โอ้โห
Ball not given away here. Crespo.
ไปครับโอ้โห
That was a poor
เก็บบอลไม่ได้ครับ
Here's De Rossi.
โอ้โห
Possession maintained, chance here.
ไปครับ เก็บโปส่งให้วิโก้ฟิโก้ว่ายังไงครับฟิโก้ทำอะไรได้
Figo.
มั่งครับฟิโก้ฟิโก้ยิงออก
Now what can he do? He mishit it, but he has to do better than that.
โอ้โหและยกนิ้วดีด้วย
But it begs the question, could he have passed the ball?
พวกยิง ออก <laughs> บอกว่า ส่งได้สวยแต่พวกยิงออก
And Crespo.
โอ้โห โอ้โหส่งออกปีกไปก่อนครับว่าไงครับ
Javier Zanetti.
ฟิโก้โอ้โห โยนไหมครับฟิ
They're making good progress down the right side.
โก้
Crespo!
โอ้โหติดซับดิ
He makes sure of it this time. Superbly done.
ได้ไหมครับอาเดโน่ซ้ำเข้าไปแล้วครับ อินเตอร์ นำไปหนึ่งศูนย์แล้ว
He was close to the keeper and pounced on the loose ball.
ครับ โอ้โห มหาเทพอาเดโน่ ครับ
A lot of fans were waiting for that goal and they have been rewarded.
มหาเทพอาเด โน่ครับลูกนี้
The keeper couldn't get a firm hand on it and he slotted home.
ครับฟิโก้โยนมาครับเค ปโปมงครับประตูปัดได้อาเดโน่ชาร์จซ้ำเข้าไปครับ โอ้โห
Well, so far in this game, it's the only goal we can look at again.
ประตูปัดมาครับอาเดโน่หวด <coughs> อินเตอร์ขึ้นนำไปหนึ่งศูนย์แล้วครับ
They're ahead by a goal to nil. And De Rossi, fifteen minutes into the first half.
ต้องระวังครับอ้าว
Down the line.
ได้อยู่ครับเก็บได้เก็บได้อยู่ ไปครับโอ้โหเก็บบอลไม่ได้คอมปิโซ
Tonetto.
อ้าว
It was a clever move to intercept the pass.
Tonetto. Mancini.
โอ้โหได้อยู่ครับ
Well maintained there.
โอ้โห ส่งมาหาเคปโปโดน
De Rossi.
เลยครับ กองหลังเราช่วยกันหน่อยครับ
Grosso. Here's Crespo.
ไปครับโอ้โห
And Javier Zanetti.
ไม่ถึงเคปโปครับ
Aquilani. Mancini. The danger is snuffed out.
ว่าไงครับอาเดโน
Referee blows his whistle.
โอ้โห
The assistant referee had his flag up.
ส่งช้าไปนิดเดียว ครับ
I think it's the right decision too.
<coughs> เคปโปส่งช้าไปนิดเดียวครับ
Here's Adriano.
โอ้โห
Crespo.
ไปครับ
And Javier Zanetti.
ไปเลยธนติ โยนไหมครับ
Moving well down the right-hand side.
โอ้โห
Cut out by the defender.
หวดไม่ถึงครับ
Cambiasso. Vieira. Figo. Still going. Real chance here.
โยนไหม ครับ
They've broken free on the wing.
ไม่ถึง
Here's Totti. And Montella.
ลงไปช่วยกันหน่อยครับ
thirty minutes on the clock in the first half.
โอ้โหโอ้โห เก็บโปต้องลงมาช่วยเลยครับ
Tonetto.
เออ ได้อยู่ครับ
Real length to the attack.
ดอนโทเลโต ส่งสิครับฟิโก้โอ้โหส่งสิครับ
He's looking for support.
ปาดมาสิ เออ
Poor ball picked off.
ไม่ถึง ครับตอนส่งง่ายๆไม่ส่งให้เคปโปครับ
Easy for the defence. Vieira. Well found by his teammate.
โอ้โหโอ้โห
The defenders are showing poor concentration.
ชาร์จไม่ทันครับ
And Cambiasso turns defence into attack there. Tade.
ลงไปช่วยกันหน่อยครับ ลงไปก่อนลงไปก่อน
Ferrari. And he lays it back. Mancini.
เวียร่าเบียดไปครับโอ้โห เออ
Dealt with the threat expertly. And Cambiasso.
เอา แคมเปียโซ
Here's Montella.
ทำไมทำหลุดอย่างนั้นล่ะครับ
Dealt with that threat well. We have five minutes to go in this half and just the one goal between the two sides.
โอ้โห อาเดโนได้อยู่ครับ โอ้โหไปไม่ได้ครับ
Ball given away there.
กองกลางโรม่ามันเยอะจัดครับเออเคปโปต้องลงมาช่วยครับ
Aquilani. Still in possession here. Tade. Aquilani.
โอ้โห
That was an obvious foul.
มันพร้อมโดดเลยนี่หว่าเสียบหน่อยเดียว
Referee just wants a word with him, I think.
โอ้โหกระโดดลอยยังกบเลยครับแหม action สวย
Here's Adriano.
ชิปมาเลยชิปมาเลย
Cesar.
ไปครับ
The searching pass picks him out on the other side.
ไปเลยครับฟิโก้โยน โยนมาโอ้โหหมดเวลาซะก่อน
Good running off the ball here. Chance to put him in. The first forty-five minutes is over, and the teams head off towards the dressing rooms here.
อินเตอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับ
So, with the result of the first leg in mind, Trevor, how do you see the game going?
Well, I know both the players and the manager were disappointed with the tie after the first leg,
ลูกนี้ครับ ปีโก้ครับ
but their situation looks more encouraging now.
แหม ยิงออกไปไหน
A single goal divides the two teams at the moment then.
ก็ไม่รู้
As we eagerly await the second half, it's one nil.
ลูกนี้ครับมงเคปโปมงอาเดโนซ้ำครับ ตูปัดครับอาเดโนขวดเข้าไป มาอีกแล้วครับ ครึ่งแรกนะครับโรม่าครองบอลสี่สิบแปดยิงไปสามเข้ากรอบสองยังไม่เป็นประตูนะครับ อินเตอร์ครองบอลห้าสิบสองยิงไปสามเข้ากรอบสองเป็นหนึ่งประตูครับ ต้องรักษาสกอร์นี้ไว้นะครับ เราจะได้เข้ารอบนะครับ ครึ่งหลัง ครับเคลียร์บอลครับ
Second half kicks off.
อ่าอินเตอร์เคลียร์
Everyone hoping here for an enjoyable forty-five minutes. They've switched sides for the second half.
โอ้วิเอล่า
Mancini.
ไม่โดนสะกิดนิดๆหน่อยๆก็ไปซะแล้ววะเนี่ย
And Chivu. Tonetto.
เออ
Here's Chivu. De Rossi.
ว่าไงครับอินเตอร์ตัดได้ไหมครับ
Montella.
โอ้ยกองหลังเราลงไปช่วยกันหน่อยครับ
So running off the ball for the cross. Nicely found. To the man in space.
อ๋อได้อยู่ครับเออวิเอล่า ไปครับอาเดโนเก็บได้ไหมครับ
Figo.
ไปครับเคปโปอยู่นี่ครับ
And Javier Zanetti. And Figo.
โอ้โห
Cambiasso. Here's Crespo.
ไปครับเอ อ
Javier Zanetti.
เอาเซเนติทำไมเล่นอย่าง นี้ล่ะครับ
Now have possession here. Crespo.
ไปครับต้องจ่ายบอลเร็วครับ
Here's Javier Zanetti.
เก็บโปขอแล้วโอ้โห
Timely interception. Possession lost there.
อือ
Careless pass picked off. Cassetti.
Aquilani. Mancini. Good work to keep the ball.
อือหือเสียบไม่ได้ครับ
Here's De Rossi. Aquilani.
โอ้โห
Crespo. Nicely won there. The attack came to nothing. Keep possession. And Crespo.
ไปครับเออ
Javier Zanetti.
ไปครับบุกไปเลย
And Vieira. He's on the rampage.
บุกไปแล้วครับโยนไหมครับ โอ้โหไปเสียบอลซะแล้วเวีย ร่าเอ้ย
Stopped the attack dead then.
อ่าโอ้โหนึกว่าจะได้เตะ
Cleared out of danger.
มุม
The defence looking strong here. Here's Figo. Vieira. Showed his defensive quality with that interception. Vieira. Nice pass.
ไปครับปปิโซ
Here's Cambiasso. Caught him late.
โอ้โห ระยะ นี้
Conceded a free kick in a dangerous position.
<coughs> ระยะนี้อย่าดูก่อนเลยครับ เก็บโปไหมครับ
There are five men in the wall.
โอ้โห ถ้าทับซ้าย เดี๋ยวทับซ้ายฟรีคิก เท้าซ้ายเท้าซ้ายมีเซซ่า ซ้ายนี่เลยครับ ปั่นลูกนี้โอ้โห
And he sends it in. And Materazzi
เอาเอาเอา
still have the ball. Here's Samuel. Adriano.
ไปครับค่อย
Tade. Aquilani. Mancini. The defender was quick to see this one. Figo. Almost seventy-five minutes have gone. They win possession.
ไปไม่รอดครับเก็บโป เออ
Cut it out nicely. Vieira. Here's Crespo. Javier Zanetti. And Crespo.
โอ้โหไม่ฟาวด้วยเว้ยเฮ้ย
Cleared away.
Here's Cambiasso. Breaking through. Vieira.
โอ้โห
Clear.
ไม่ส่งเวลานี่ก็ หวงบอลไงวะเนี่ย
Got caught on the ball there.
โอ้โหเสียบเคปโปเลย
Tardelli.
อือหือเสียบไม่โดนทั้งคู่เลยเสียบคู่
Mancini. Dealt with that threat well. Aquilani. Ferrari. David Pizarro. In possession and getting forward here.
เออ
Well won there.
ไปครับอาเดโนแหวกไป แล้ว
Now it's a great chance for a counter-attack.
เทพโนไปแล้วเทพอาเดโนไปแล้วครับยิงหรือส่งครับ
A good cross should set something up.
Will he find the target?
โอ้โหได้เตะมุม
Well, it was quick thinking from the defender to block the cross. Corner kick.
It's sailing across the face of goal.
โอ้โหอาเดโน มงซะอีก
No, that wasn't going in. Not a bad try, though. Ferrari and De Rossi. Aquilani
อืม
and De Rossi. Mancini. One minute has been shown on the board.
ล้ำหน้าครับ
That's offside there, and the opposition defenders look pretty relieved about that too.
มัน ชีนี่ อืม
And he wants it back.
จบ
There's the whistle.
game ครับอินเตอร์ชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับ
They're into the last four.
นาทีที่สี่ครับอาเดโนครับ
So, Trevor, unsurprisingly, they've come out as winners.
อาเดโนครับ
Yes, the supporters will be delighted with the win. I can't wait to watch this lot again, I've got to say.
ลูกนี้ครับ ปีโก้ครับยิงออกเลย
And that's really it for the broadcast this afternoon. Many thanks to Trevor beside me,
Thanks, Peter.
and we'll see you next time. Goodbye.
ลูกนี้ครับเคปโปมงครับอาเดโนเข้าไปชาร์จครับ ครึ่งหลังนี่นะครับรวมเลยนะครับโรม่าครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิงไปสามเข้ากรอบสองไม่เป็นประตูนะครับ อินเตอร์ครองบอลห้าสิบเอ็ดนะครับยิงไปสี่เข้ากรอบสองเป็นหนึ่งประตูนะครับ อาเวียนเซเนตินะครับโอ้โหเคปโปเล่นได้ ห้าจุดห้า เซเนติเล่นได้ man of the match นะครับเนี่ยโอ้โห เดโนนาทีที่สิบสี่นะครับ เปอร์เซ็นต์รวมนะครับ โรม่าครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มเกมครับศูนย์ถึงนาทีที่สิบห้านะครับโรม่าครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล ห้าสิบห้า นะครับ นาทีที่สิบห้าถึงนาทีที่สามสิบนะครับ โรม่าครองบอล สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับอินเตอร์ครองบอล ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ นาทีที่สามสิบถึงนาทีที่สี่สิบห้านะครับโรม่าครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์ครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มครึ่งหลังนะครับนาทีที่สี่สิบห้าถึงนาทีที่หกสิบนะครับ โรม่าครองบอล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินเตอร์ครองบอล ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่หกสิบถึงนาทีที่เจ็ดสิบนะครับ โรม่าครองบอล สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับอินเตอร์ครองบอล ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบนะครับ โรม่าครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงเวลานะครับนาทีที่สามตอตติยิงก่อนนะครับ นี่ก็มอนเตล่านะครับนาทีที่เจ็ดก็ แมนชินี่นะครับของเราก็ฟิโก้ครับนาทีที่เจ็ด สิบเอ็ด นาทีที่สิบสี่เคปโปนะครับ นาทีที่สิบสี่บวกอาเดโนซ้ำนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับและนาทีที่แปดสิบห้าก็อาเดโนครับ โรม่าเปลี่ยนสองตัวนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์เจ้าบ้านก่อนนะครับเรียผู้เล่นนะครับ สีเขียวๆโอ้โหโรม่าบุกกลางสนามหัวกะโหลก อย่างละนิดหน่อยครับป้องกันฝั่งซ้ายเยอะกว่าฝั่งขวาครับ ทุ่มหนึ่งครั้ง ฟรีคิกสองนะครับไม่เป็นประตูไม่มีเหลืองแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอินเตอร์ทีมเยือนนะครับ area ผู้เล่นนะครับ บุกในกรอบเขตโทษเป็นสี่เหลี่ยมฝั่งขวากองกลางหน่อยๆนะครับ ป้องกันฝั่งขวาเยอะกว่านะครับ ทุ่มสองครั้งฟรีคิกสามครั้งนะครับ เป็นหนึ่งประตูนะครับไม่มีแอสซิสต์ เหลืองแดงไม่มีนะครับ ปิกคอร์เนอร์คิกหนึ่งครั้งข้างซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการแข่งขันนะครับ โรม่า แพ้อินเตอร์ไปศูนย์หนึ่งนะครับ ปาเลโมชนะเมสซิน่า สามหนึ่ง นะครับรวมผลก็ ห้าหนึ่ง นะครับ โตริโน ชนะซามโดเรีย หนึ่งศูนย์ นะครับ รวมผลลูกโทษนะครับ หกห้า นะครับโตริโนชนะ หกห้า นะครับ อูเดเนเซ่เสมอ เลจิน่า สองสอง นะครับรวมผล อูเดเนเซ่ หก เลจิน่า สอง นะครับ นัดหน้าจะเป็นนัด ซีเอ ที่ยี่สิบสามนะครับอินเตอร์จะไปเยือนลิเวโน่นะครับเอ่ออินเตอร์จะเปิดบ้านต้อนรับต้อนรับการมาเยือนของลิเวโน่นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ